สวัสดีนะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสร้างบ้านโปเกมอน หรือว่าสร้างบ้านของพิคาชูกันนะ เอาละจ้าถ้าอย่างนั้นเราเข้าไปสร้างกันเลย จริงๆเราก็อยากสร้างบ้านลิซาดอนนะ แต่ว่าเขาตัวใหญ่เกินไปอ่ะ เราก็เลยสร้างเป็นน้องพิคาชูดีกว่านะคะ ตัวสีเหลืองๆตัวเล็กๆน่ารักแบบนี้
แถมพิกาจูนี่ก็เป็นตัวโปรดของพวกเราทุกคนด้วย
นั่นแหละเขาคือตัวโปเกมอนที่เราชอบมากที่สุดทุกคนเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มสร้างที่ขากับเท้าของเขากันก่อนนะคะ เท้าของเขาก็จะเล็กๆเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เราจะใช้เป็นบล็อกคอนกรีตสีเหลืองนะคะ เราจะวางเป็นเท้าแล้วก็ขาของเขาก่อน
อุ้ยขากำลังน่ารักเลย
จะไม่สูงมากนะ เพราะว่าอันนี้จะทำเป็นเสาบ้านนะคะ เราจะทำทั้งหมดสี่ข้างด้วยกันค่ะ
อ๋อเป็นเวอร์ชันยืนสี่ขาเหรอ
เป็นเวอร์ชันที่พิคาชูเนี่ยกำลังยื่นสีขาอยู่ค่ะ แล้วก็ต่อไปค่ะ เราจะวางเป็นลำตัวค่ะ ลำตัวของเขาเนี่ยเราก็จะวางเป็นบล็อกสีเหลือง ให้มันมีความยาวแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็วางให้มันประกบกันตรงแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะเริ่มวางลวดลายค่ะ เราจะใช้เป็นบล็อกคอนกรีตสีขาวนะคะ ผสมกับลายสีเหลืองของเทอราคอตต้าค่ะ วางสลับกันไปแบบนี้นะคะ
ว้าวนี่มันตารางหมากฮอตนี่นะ
ไม่ใช่ มันคือท้องของเขา แล้วก็ต่อไปค่ะ เราวางเป็นเสาแล้วกันนะคะ สูงขึ้นมาอีกหน่อย เพราะว่านี่คือลำตัวของเขา ลำตัวเขาก็จะเป็นสีเหลืองเหมือนกัน เราจะสร้างให้เหมือนตัวต้นฉบับเลยเนาะ เพราะว่าตัวต้นฉบับเนี่ย เขาเป็นสีเหลืองอยู่แล้วแหละ อันนี้เราต้องวางให้มันเท่าๆกันไว้นะคะ
โอ้โหตัวเบลเลอร์เลยนะเนี่ย
เราจะสร้างตัวใหญ่นิดนึง เพราะว่าเราอยากอยู่เป็นสองห้องสองชั้นนะนะ ตรงนี้เราก็จะปิดเป็นกำแพงค่ะ ก็จะใช้เป็นสีเหลืองคอนกรีตเหมือนเดิมเลย
ถ้างั้นพี่เคนยืนห้องนอนนะเอามาห้องครัวไป
ไอ้ไม่ได้ดิ มันต้องแบ่งกันดิ โอเค ตอนนี้เราสร้างลำตัวกับขาแล้วก็เท้าของพิคาชูเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปต้องวางลวดลายให้เขานะคะ เขาจะมีลายคาดสีน้ำตาลอยู่กลางตัวเนาะ เราทุบบล็อกทิ้งก่อน แล้วก็ใส่บล็อกสีน้ำตาลลงไปค่ะ เป็นลายพาดข้างหลังของพิคาชูค่ะนะคะ เอาล่ะ แล้วก็จะวางพาดเป็นลายยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เราไปค่ะใส่เป็นกระจกแล้วกันนะ เพราะว่ายังไงยังไงบ้านก็ต้องมีกระจกใช่ไหม
อุ้ยสีน้ำตาลด้วยกำลังสวย
เราวางกระจกไว้ข้างลำตัวของเขาดีกว่า แล้วก็ข้างบนตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราทุบบล็อกทิ้งแล้วกันเนาะ เราจะใส่เป็นบล็อกโคมไฟลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นบล็อกโคมไฟน้องกบนะ
โอ้ยอะไรมันจะแสบตาขนาดนี้
เราต้องการความสว่างในบ้านเยอะๆไง แล้วก็ปิดทับด้วยพรมสีเหลืองค่ะ มันจะได้ไม่ไปทับลายของพิคาจูสีเหลืองเขานะ
อย่าบอกนะว่าอยู่ในบ้านนี้จะโดนไฟฟ้าแสนโวลต์ช็อตด้วยนะ
เอ่มถ้ามันช็อตได้ก็คงจะดีนะเผอิญว่าน้องไม่มีชีวิต <laughs> เพราะว่าที่มีชีวิตมันอยู่บนไหล่ของเขา <laughs> เอ่มถ้าพิคาชูเขาเห็นเขาจะรู้สึกยังไงอะที่ตัวของเขากลายเป็นบ้านเราไปแล้วอะ
กลายเป็นร่างไดแม็กไงตัวเบลเลอร์เลย
โอ้โหใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นไททันมากกว่านะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มสร้างหัวของเขานะคะ แล้วก็มาต่อเติมปากค่ะ ปากของเขาก็จะเป็นหยักๆแบบนี้นะ เอกลักษณ์ของพิคาชูเนี่ยปากเขาจะชอบเป็นหยักๆแบบนี้ค่ะ
ปากกำลังยิ้มเลยน่ารัก
เขาจะชอบทำปากยิ้มยิ้มหยักๆแบบนี้นะคะแล้วก็แก้มสีแดงค่ะหรือว่าแก้มสีชมพูก็ได้เนาะแต่ว่าแก้มสีแดงเนี่ยคล้ายๆกับตัวจริงมากที่สุดแล้วแหละนี่แล้วมีปากกับแก้มมานะต่อไปก็จะสร้างเป็นส่วนหัวค่ะส่วนหัวเนี่ยก็ไม่ใหญ่มากนะคะเพราะว่าเราต้องการให้หัวของเขาเนี่ยมันมีส่วนเกินออกมาค่ะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ต่อลงมาแบบนี้ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงนะเราก็เพิ่มโคมไฟกบลงไปค่ะเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นอีกห้องนึงที่เราจะอยู่กันนะตรงนี้ค่ะเราจะใส่เป็นหูของเขาค่ะสร้างเป็นหูของพิคาชูขึ้นไปนะคะและสร้างเป็นคล้ายๆกับบันไดขึ้นไปค่ะ
รับประกันเลยว่าทีวีชัดแน่นอน
เฮ้ยไม่ใช่ดินั่นมันหูของพิคาชูนะไม่ใช่เสาอากาศ
อ้าวเหรอคล้ายๆกันอยู่นะ
หูของเขาก็จะยาวนิดนึง
<laughs> แหลมเปรี้ยวเลย
ตรงปลายหูก็จะเป็นสีดำนะคราวนี้จะเริ่มทำลูกตานะจะมีในตาสีดำค่ะเลนตานะคะสีขาวแบบนี้ฟึบ
ว้าวคาวาอี้สุดๆไปเลย
เราจะทำเป็นตาแบบนี้นะคะมีแววตาสีขาวๆแค่บล็อกเดียวเนาะ
ตาดูเจ้าเล่ห์จุงเบยอ่ะ
<laughs> กำลังแบบมีตาขี้เล่นอะไรประมาณนี้แล้วก็เรายังขาดส่วนหางค่ะเดี๋ยวเรามาต่อเติมส่วนหางของเขากันต่อเนาะหางของเขาเนี่ยก็จะหยักๆคล้ายๆกับสายฟ้าค่ะหรือว่าคล้ายๆกับไฟฟ้าช็อตนะนะจะต้องใช้สีน้ำตาลกับสีเหลืองนะคะวางสลับกันแบบนี้ค่ะให้มันแหลมๆเข้าไว้นะแล้วก็ยื่นออกมาแบบนี้นี่ไงได้ละหางของพิคาชู
ว้าวเหลี่ยมกำลังดีเลย
ต้องเหลี่ยมๆแหลมๆแบบนี้นะ
ต้องใหญ่ๆหน่อยนะไม่งั้นจะเจอ Iron Tail นะ
นี่ตรงนี้ก็ต้องแบบว่าต่อเติมออกมาอีกนิดนึงโอเคหางของเขาก็เสร็จแล้ว
ว้าวน่ารักจุงปิกาจูเวอร์ชันเหลี่ยม
และนี่ก็คือบ้านยักษ์พิคาชู
สุดยอดไปเลย
เราก็มีหน้าต่างอยู่แค่สองที่เท่านั้นเนาะแล้วก็ต่อไปค่ะเรามาทำป้ายธงกันดีกว่าค่ะเราใส่ป้ายธงกับสีแดงลงไปนะคะแล้วก็เลือกรูปสีขีดๆแบบนี้ค่ะแล้วก็ใส่สีดำลงไปนะคะแล้วก็เลือกเป็นวงกลมจากนั้นนะคะเราใส่ป้ายเข้าไปเพิ่มกับสีเหลืองค่ะมันก็จะกลายเป็นคล้ายๆกับพระอาทิตย์หรือว่าดอกทานตะวันนะนะคะแล้วก็ใส่สีเหลืองลงไปเพิ่มอีกค่ะแล้วเลือกเส้นทะแยงค่ะอันนี้ก็ใส่สีเหลืองลงไปเพิ่มนะคะแล้วเลือกเส้นทะแยงที่เป็นกากบาทอีกรอบค่ะแล้วใส่สีขาวลงไปเพิ่มนะคะแล้วเราก็เลือกที่เป็นรูปข้างล่างที่เป็นสีขาวเนาะเราจะได้ป้ายธงลายพิคาชูมา
ว้าวน่ารักจุง
ลายก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะคะแต่ว่าลูกตามันไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่เนาะแต่ว่ามองไกลๆเนี่ยพิคาชูแน่นอนเลยค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไม่เน้นเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปที่ใส่ mod สักเท่าไหร่นะเราก็จะเน้นเป็น Build Hack แทนนะ โอเคเดี๋ยวเราลองเข้าไปตกแต่งบ้านกันเลยดีกว่า
ชเวฟมาแล้วโอ้โหลิฟต์รุนแรงเหลือเกิน
ห้องนี้กะว่าจะตกแต่งเป็นห้องครัวกับห้องนั่งดูทีวีหรือว่าห้องนั่งเล่นนะคะเราใส่เป็นเคาน์เตอร์ครัวสีเหลืองลงไปนะ
แล้วก็ใส่อาหารลงไปด้วยนี่ของกินจัดเต็มอุ้ยน่ากินจังเลยเค้กเชอรี่มีเค้กแอปริคอนปะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้เราจะเตรียมอาหารไว้ให้โปเกมอนกินกันเนาะแล้วก็ปักเทียนไว้ด้วยจะได้เพิ่มความอบอุ่นนะเพราะว่ารู้สึกว่า
อะไรจะโรแมนติกขนาดนี้
มันจะหนาวหนาวไงก็ไม่รู้ช่วงเนี้ยเมื่อเช้าตื่นขึ้นมาดี หนาวมากเลยล่ะแต่ดีนะเนี่ยว่าแถวปทุมธานีมันไม่ค่อยหนาวมากสักเท่าไหร่อะเนาะ อันนี้จะเป็นตู้เย็นกับซิงค์ล้างมือกับซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็ตรงนี้วางกระทะลงไปนิดหน่อยดีกว่า
ว้าวทำอะไรกินดีกำลังหิวเลย
มีเบเกอรี่เยอะแยะเลยนะ ตรงนี้เราทำเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ เราใส่เป็นโซฟาสีเหลืองลงไปเนาะ วันนี้จะเน้นเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ Build Hack สีเหลืองนะคะ เพราะว่าเจ้าพิคาชูเนี่ย ขนของเขาส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีเหลืองทั้งหมดเลยนะ
แต่ของกินเนี่ยเราเน้นอย่างแรงเลยนี่มีซูชิด้วยนะว้าวน่ากินจุง
เอาไว้ให้โปเกมอนกิน
ของพี่เคนนะฮะ
แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราจะวางพวกกระป๋องกระเป๋านะคะ นี่แล้วก็กระถางดอกไม้นะ วางไว้แบบนี้แล้วกัน วางแบบง่ายๆนะคะ เพราะว่าเราจะเน้นป้ายธงลายพิกาชูสีเหลืองมาตกแต่งมากกว่านะ แล้วก็ตรงนี้วางเป็นทีวีดีกว่าค่ะ ทีวีเราก็จะสร้างแบบง่ายๆเนาะ คล้ายๆกับ Build Hack นะคะ เราจะวางเป็นบล็อกขนแกะสีดำนะคะ แล้วก็วาง slab ลงไป แล้วก็วาง trapdoor ลงไปค่ะ
อ้าวทีวีเปิดไม่ติดอ่ะ
อ่าทีวีเก๋
อ้าวเฮ้ย
ใส่เสาอากาศลงไปด้วยก็จะดีนะ อันนี้เราสร้างเองได้นะ นี่ดูไกลๆมันเหมือนกับทีวีหนวดกุ้งเลยเห็นเป้า
โอ้เสาอากาศยี่ห้ออะไรเนี่ยภาพไม่ชัดเลย
เอ้ย อันนี้แหละ Minecraft Build Hack พี่คิน แต่ว่า mod อุปกรณ์ที่เหลือนะคะ จะต้องเป็นของโปเกมอนค่ะ มันก็จะมีเครื่องฮิลแล้วก็รักษาโปเกมอนนะคะ แล้วก็เครื่องแลกเปลี่ยนโปเกมอนค่ะ แล้วก็ตู้เก็บโปเกมอนนะ เราจะวางเรียงๆกันแบบนี้นี่แหละ แล้วก็บริเวณโซนตรงนี้ค่ะ เราจะปลูกเป็นต้นเบอร์รี่เล่นๆไว้เนาะ อย่างน้อยมีต้นเบอร์รี่ไว้ให้เจ้าพวกโปเกมอนไว้กินเล่นนะคะ
อันนี้หน่อยพอนะเผื่อเขาหิวตอนกลางคืนน่าจะได้มาเด็ดแถวนี้
เพราะว่าเราจะเน้นปลูกนอกบ้านนะคะ ส่วนในบ้านเนี่ยเราก็จะปลูกไม่กี่ต้นนะ
ว้าวน่ากินจุงขอกินด้วย
เฮ้ยไม่ได้นี่มันเบอร์รี่ของโปเกมอนคนกินไม่ได้
โอ้ปิกาจูเขาไม่งกหรอกนะ
เอ้ยมันกินไม่ได้จริงๆ ถ้ากินได้เขากินไปนานแล้ว ตรงนี้จะเป็น slot machine แล้วก็ตู้เก็บอาหารของโปเกมอน แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้เราวาง trapdoor ลงไปค่ะ แล้วก็พรมสีเหลืองลงไปเป็นชั้นๆแบบนี้นะคะ เผื่อว่าจะอยากจะวางของก็ได้นะ เป็นคล้ายๆกับชั้นวางของอะนะ แล้วก็เราใส่เป็นกรอบรูปล่องหนนะคะ แล้วก็จะได้ใส่ของลงไปได้คล้ายๆกับชั้นวางของเลยเนาะแล้วก็ต่อไปชั้นบนค่ะ แล้วก็ชั้นสองค่ะจะเป็นในส่วนหัวข้างบนของพิคาชูนะคะ เราจะวางเป็นรั้วดอกไม้ไว้ก็แล้วกันเนาะ
แล้วก็มันก็คือห้องนอนของพี่เคนคนเดียว
ไอ้อันนี้ห้องนอนของพิคาชูต่างหากเรา
อ่ะเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะวางเตียงสีเหลืองก็แล้วกันเนาะ
ปิกาจูนอนสองเตียงเลยเนี่ย
พิคาชูไม่ได้นอน พิคาชูนอนข้างล่างกับเพื่อนๆเขานุ่น อันนี้มันเตียงของเขา พี่จะต้องนอนเฝ้าโปเกมอนนะเข้าใจเปล่า
โอ้ไม่
ตรงนี้วางเป็นกระเป๋าเดินทางไว้นิดหน่อยดีกว่า แล้วก็ขาดไม่ได้เลยป้ายธงลายพิคาชู
อุ้ยน่ารักจุง
แล้วก็นี่ใส่เป็นกระถางดอกไม้ลงไปนิดหน่อยเนาะ ข้างซ้ายกับข้างขวาด้วย ก็จะใส่เป็น trapdoor ลงไปนะคะ เรียงให้มันเป็นแนวนอนแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ใส่พรมสีเหลืองลงไปนะ ใส่สักสามชั้นก็กำลังดีเลยแหละ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราจะตกแต่งด้วยห้องสมุดค่ะ เราก็จะใช้ชั้นวางหนังสือนะคะ แล้วก็กระถางดอกไม้เนี่ยตกแต่งแถวๆนี้นะ โอเค ใส่ระฆังลงไปด้วยนิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ใส่ป้ายลงไปค่ะ
ว้าวเริ่มสวยแล้ว
ตรงนี้คล้ายๆกับตู้เก็บหนังสือเนาะ
เป็นตู้เก็บหนังสือข้อมูลโปเกมอนปะเนี่ย
อืมคล้ายๆอย่างนั้นคล้ายๆกับโปเกเด็กก็ได้นะ โอเคเราจะใส่ขอบชั้นเพิ่มนะคะ แล้วก็วางตะเกียงลงไปเพิ่มค่ะ
สวยจุงเบย
แล้วก็แขวนป้ายลงไปค่ะ ป้ายธงเนาะ มันก็จะเหลือครึ่งอันนะคะ อีกครึ่งอันเนี่ยมันก็จะจมลงไปในพื้นค่ะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราใส่เป็นกรอบรูปล่องหนลงไปนะคะ
ทั้งสามชั้นเลยเนาะ
เราใส่ทั้งสามชั้นเลยแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาพวกหินแร่ของโปเกมอนนะคะ เอามาวางเรียงโชว์กันแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้
โอ้โหบ้านหลังนี้เขารวยรวยบริของไอเทมจัดเต็มเลย
เขาบอกว่าไอเทมแร่นี่เพียบไปนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราไปดูบริเวณข้างนอกบ้านกันก่อน เพราะว่าตอนนี้เราสร้างบ้านเสร็จแล้วแหละแล้วก็ตกแต่งบ้านเสร็จแล้วด้วย
ว้าวว้าวว้าวเว้ยดูข้างบ้านของเราสิมีสวนแอปปิคอนด้วยเหรอ
ใช่แล้วเอาไว้ทำโปเกบอลไง
ว้าวน่ากินจุงเบยด้านข้างก็มีพืชสมุนไพรด้วยนะเอาไว้ทำไอเทมให้โปเกมอนกิน
นี่ตรงนี้ก็จะเป็นต้นแอปพลิคอตเอาไว้เตรียม craft โปเกบอลก็ได้
แล้วขึ้นบ้านยังไงอะเนี่ย
เราทำเป็นลิฟต์น้ำเอาไว้
โอ้โห
จะมีทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะ
ระวังนะ มาแล้วช่วยเอออ้อโอ้ยหัวกระแทก
นี่ขึ้นมาเราก็จะเจอห้องครัวกับห้องนั่งเล่นเลยแหละ
ไม่มีระบบเบรกซะหน่อยแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่แค่เอาลิซาดอนออกมานั่งเล่นดี
โอ้ยมันจะเต็มบ้านกันไปหรือเปล่า
น้องอาจจะอยากกินขนมเบเกอรี่ของเราก็ได้นะ
เฮ้ยงั้นไม่เรียกแล้วเดี๋ยวพี่เคนอดกิน
<laughs>
เอามาลิซาดอนออกมาเร็วขนมเต็มเลยนะจะบอกให้
เพราะว่าในการ์ตูนอนิเมะโปเกมอนเนี่ยเขาว่ากินขนมของคนได้นะ เฮ้ยเขาว่าพี่เคนอ่ะกินไม่หมดหรอกดูดิ
ไปดูห้องนอนพี่เคนดีกว่าชเวฟชเวฟ
อันนี้ก็จะเป็นโซนที่ไว้อ่านหนังสือนะ แล้วโซนตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนของพวกเราค่ะ เขาชอบป้ายธงมากเลยนะ เพราะว่าป้ายธงเนี่ยเห็นแต่ไกลนะว่าเป็นลายของพิคาชูอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เคนจะต้องไปจับโปเกมอนมาให้เต็มบ้านเลย
โอเคจ้า วันนี้เราก็สร้างบ้านโปเกมอนพิคาชูไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบบ้านโปเกมอนแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย